อาณาจักรมาม่าดีน่ากินมากเลย
สุดจริง
ใหญ่มาก ตรงนี้แหละจะเป็นตัวผลาญเงิน
อืม
อันเนี้ยเดี๋ยวจะซื้อตุนไว้บ้าน สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องส้มมารีนะคะ ดีใจจังเลยฉันได้ออกมานอกบ้านแล้ว
แล้ววันนี้เราก็เลยจะมาทัวร์อาณาจักรบะหมี่กึ่ง
ใช่ ถ้าเรียกสั้นๆแบบติดปากก็คืออาณาจักรมาม่า ที่เรียกว่าอาณาจักรมาม่าเพราะว่ามีมาม่าเยอะมากๆจากทั่วทุกมุมโลก
ใช่แล้วเราเห็นจาก TikTok มาว่าโหเขาเดินแล้วก็มันมีแบบ step หลายๆอย่างด้วยนะก็คือนอกจากจะแบบว่ามีเยอะแล้วเนี่ยมันยังมีท็อปปิ้งให้เลือกได้ด้วย
ใช่ ก็คือไม่ใช่แค่ให้เรามาเลือกแบบบะหมี่กึ่งแล้วกลับไปต้มที่บ้านไม่ใช่แบบนั้น แต่ว่าเขามี station ในการที่แบบว่าให้เราสามารถทำอาหารแล้วก็กินกันที่นี่ได้เลย มีโต๊ะ มีทุกอย่างให้เราสามารถนั่งกินกันได้นะคะ
นี่คือชื่อร้านครับชื่อว่า Good Noodle
Good Noodle BKK นั่นเองค่ะ ก็ตั้งอยู่ที่ Union Mall นะคะ ชั้น B เข้ามาข้างในก็ดีกว่า เริ่มจากแบบฝั่งที่เรียกว่า basic ก่อนไหม เพราะว่านี่คือสิ่งที่คุ้นหูคุ้นตา นี่คือเป็นมาม่าฝั่งไทยของเรานะคะ อันนี้ก็คือเรียกว่าเลือกง่ายกินง่าย ที่แบบมีฮาลาลใช่
อ๋อมีแบบฮาลาลด้วย
ก็คือมีแยกไว้เลย แล้วก็
นี่ก็มีมาม่า เป็ดพะโล้
ยาก
เราคุ้นๆตาอยู่แล้วนะพวกเนี้ย
ใช่ใช่ ก็จะเป็นอันที่จริงๆ อันนี้ก็จะหาซื้อได้ทั่วไปแบบที่ไหนก็มีค่ะ
ซึ่งถ้าเป็นของไทยเนี่ยอย่างหนึ่งก็คือราคาจะแบบว่าย่อมเยาหน่อยเพราะว่าจริงๆร้านนี้เนี่ยไม่ใช่มีแค่แบบ5 บาท10 บาทเท่านั้นนะมันจะมีแบบว่า295 บาทแพงที่สุดในร้าน
295 คือเราเชื่อว่าทุกๆคนน่ะยังมีความเชื่อว่ามาม่าคืออาหารสิ้นเดือนมาม่าคืออาหารแบบถูกๆ คือมันใช่ ถ้าเกิดว่าเป็นมาม่าแบบไทยอย่างเงี้ยซื้อ1แถม1อีกต่างหาก
เท่ากับ3 บาทเองก็ดิ
ใช่ 3 บาทเท่านั้นเองในความเป็นจริงแล้วอะคือบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเนี่ยมันมีเยอะมากหลายยี่ห้อแล้วยิ่งถ้านำเข้ามาจากต่างประเทศมันก็จะมีเครื่องค่าภาษีค่านู่นค่านี่เลยทำให้มันก็จะมีราคาที่แตกต่างกันออกไปซึ่งแบบถ้าเราเห็นพวกแบบมาม่าเกาหลีหรือมาม่าอย่างอื่นนะเราก็จะเห็นว่าราคามันก็จะแพงขึ้นไปมีทั้งแบบ45
สุดว่ะ
บาท100 กว่าบาทก็มีอะไรเงี้ยอันนี้ก็คือแล้วแต่ความชอบแล้วก็แล้วแต่การอยากลองนั่นเองเราเดินตรงที่ไทยไปแล้วเห็นราคาไปแล้วนะคะว่า6 บาท1แถม1ก็คือถูกมากนะคะเดี๋ยวเรามาเดินดูแบบว่าโซนอื่นๆบ้างดีกว่า เหมือนเป็นพิพิธภัณฑ์เส้นบะหมี่กึ่งค่ะ เพราะว่ามีหลายเส้นให้เราได้ดู คืออันนี้คือเหมือนชำแหละ
อ๋อ
ให้ดูว่าข้างในซองแต่ละซองอ่ะมันมีเส้นแบบไหน มีเครื่องปรุงแบบไหนอยู่ในกล่องนั้นๆ อยู่ในซองนั้นๆค่ะนี่
ดีนะเพราะว่าไม่งั้นน่ะจริงๆเราซื้อสมมุติว่าบางห่อ50 บาทซื้อมาแล้วเฮ้ยมันไม่ได้เส้นอย่างที่เราอยากได้บางคนอาจจะชอบเส้นแบบหนาๆใหญ่ๆก็จะได้มาดูตรงนี้ก่อนเลยหรือบางคนชอบเส้นเล็กๆเส้นเยอะเส้นน้อยก็จะได้เห็นก่อน
ใช่ ใช่ อันนี้ก็คือบอกทั้งยี่ห้อแล้วก็บอกทั้งรสชาติด้วยว่าข้างในเป็นยังไงนะคะ อันนี้คือเป็นแบบพิพิธภัณฑ์จริงๆด้วย เพราะตรงนี้คือเขาแบบบอกว่ากรุณาอย่าจับนะคะ คือไว้ตั้งโชว์อย่างเดียว อินโด เฮ้ย เราเคยกินของอินโดนะ ที่เราเคยทำคลิปแบบมาม่าหลาย ๆ ประเทศ
น่าจะยี่ห้อ
แบบแถวๆเนี้ยที่เราเคยกินอ่ะใช่พวกหมี่โกเลงต่างๆ
นี้อ่ะเออแถวๆเนี้ย
เฮ้ย แต่เป็นภาษาไทยนะ เพราะเขาก็คือตีตลาดไทย
ตีตลาดไทย
ใช่ อย่างเงี้ยก็คือราคา 17 บาท แล้วก็มีระดับความเผ็ดให้เราได้ดูด้วยนะคะ ว่าแต่ละอันมีระดับความเผ็ดเท่าไหร่ อุ้ยแล้วอันนี้ก็กระเถิบมา 40 บาทเลย นี่ก็คือดูเป็นแบบไม่ค่อยมาม่าเท่าไหร่ ดูเป็นแบบว่าบะหมี่ข้าวกล้องออร์แกนิกกึ่งสำเร็จรูปมีมังสวิรัติด้วยนะคะทุกคน คือสามารถเลือกได้เลย มีหลายรส
อันนี้ไต้หวันป่ะ
ทะเลเปล่าหรอไม่รู้อ่ะ
มาเลธงสีอื่น
เฮ้ยเก่งอ่ะพี่โจ๊ก
ธงไต้หวันอันเนี้ยชอบมากเพราะเมื่อกี้แอบเห็นแล้วนี่ดูดิ
มาฝั่งไต้หวันบ้าง ทำไมอ่ะ
นี่คือกวนอู นี่เตียวหุย
มาจากเรื่องอะไรอ่ะ
อ้าวสามก๊กไง
โอ้ยตายละ ทุกคนอันนี้เหมือนพิซซ่าเลยค่ะ
เราเลือกเลยนะอันนี้อันแรก
เหรอจะได้กินอันนี้ได้เหรอ วัยรุ่นโซเดียมค่ะวันนี้ เป็น cheat day นะคะ เราเลือกอันนี้นะคะ เพราะว่าเราว่ามันดูเป็นพิซซ่า มันดูไม่ค่อยเป็นบะหมี่กึ่งแล้วเรารู้สึกว่ามันน่าจะแปลกดีนะคะ เดี๋ยวเรามาเลือกชิมด้วยกัน ต่อไปอันนี้คือจีนปะ
ใช่ประเทศจีนอันเนี้ยสุดจริง
ใหญ่มาก
ถ้าทางจะมีแต่เป็ดมั้งไม่น่าจะมีบะหมี่
ฝั่งนี้นี่คือไม่ต้องมีธงก็รู้เลย ฝั่งนี้คือญี่ปุ่นแน่นอนนะคะ แล้วฝั่งญี่ปุ่นน่ะเขาทำน่ากินมากเลยอ่ะ
ไม่ใช่ว่ะ
ดูดิแบบหน้าปกเขาแบบมีคงมีไข่มีข้าวโพดดูดิน่ากินมากเลย อยากซื้อกลับไปแบบลองทำที่บ้านเลยอ่ะ
สรุป แต่แล้ว
เกาหลี เรามากันที่เกาหลีบ้าง อันยองฮาเซโยนะคะ เราก็จะมี super spicy ใดๆ ที่เราก็มักจะเห็นกันอยู่บ่อยๆเนาะ
แต่เกาหลีค่อนข้างเยอะนะอันนี้คือที่ฉันชอบซื้อติดบ้าน
เยอะ ใช่ใช่ใช่ อันเนี้ย ที่ challenge ทุกอย่างบนโลกใบนี้ใน YouTube ก็คือมักจะเป็นน้องยี่ห้อนี้นะคะ อุ้ยจำสิ่งนี้ได้ปะไอตัวที่มันเป็นชิปแบบ
อ่า
ไอโกสอาจจะเป็นพริกชนิดเดียวกัน อันเนี้ยก็ว่ากันว่าเผ็ดแบบ ตายเผ็ดแบบตายได้
อันนี้ก็วางไว้ที่เดิม
ไม่กล้ากินอ่ะ แต่ถ้าเกิดใครอยากลองก็มาซื้อได้นะ เย้เอาต็อกบกกีนะคะ ที่เราแอบถามพี่พนักงานว่าแบบอันไหนแพงที่สุดคะเขาบอกว่าอันเซตอย่างเงี้ยแพงที่สุดนะคะ295ก็คือตีกลมๆคือ300
เฮ้ยแต่ตรงนี้
บาทนะคะสำหรับหม้อนี้ จริงๆหม้อนี้เราว่าไม่ใช่กินคนเดียวนะเราว่ากินกันได้ 3-4 คนเลย งั้นเอาอันนี้ให้พี่โจ๊กลองนะคะเพราะเป็นเนื้อให้ฟุกลองด้วยละกันเพราะฟุกก็กินเนื้อได้ ตอนนี้เราก็คือดูบรรดาบะหมี่กึ่งรอบๆนี้ไปแล้วนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราจะมาทำอาหารกันดีกว่า มาปรุงอาหารแล้วก็กินกันที่นี่แล้วมาลองชิมกันดูว่า แต่ละอันรสชาติเป็นยังไงน่าสนใจยังไงบ้างนั่นเองนะคะเดี๋ยวขออนุญาตเลือกก่อนเพราะจริงๆแล้วอ่ะนอกเหนือจากการที่เอาไปเติมน้ำร้อนเฉยๆมันไม่เก๋ใช่ปะเขาว่ามีท็อปปิ้งให้เราเลือกด้วย นี่ก็คือเป็นบรรดาของแบบท็อปปิ้งต่างๆใช่ค่ะ
นี่ปูอาด หอยแมงภู่
อ๋อมัน
ไส้กรอก
ปลาหมึกมีพวกแบบว่าเต้าหู้ปลาแผ่น
เต้าหู้ปลา
บอกเลยว่าตรงนี้แหละจะเป็นตัวผลาญเงิน ก่อนที่เราจะเอาไปประกอบอาหารและกินกันที่นี่นะคะเราก็จะมาเลือกท็อปปิ้งกันก่อนเขาจะได้คิดเงินทีเดียวเราค่อยเอาไปทำทีเดียวนะคะตะกี้นี้ก็คือลองไปถามเขามาก็คือมีบางอันที่ได้ท็อปปิ้งฟรีด้วยนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครจะซื้ออันไหนลองไปถามเขาดูว่าอันนี้ท็อปปิ้งฟรีไหมคะอย่างเนี้ยก็จะมีปูอัดเป็นท็อปปิ้งฟรีด้วยอันนึงแล้วก็มีตัวน้องปลาแผ่นอันนี้เป็นท็อปปิ้งฟรีด้วยนะคะส่วนที่เหลือเดี๋ยวเราก็จะมาเติมเอาไข่ไก่ออนเซนมีต้นหอมญี่ปุ่นกะหล่ำปี
เอาต้นหอมญี่ปุ่น
หอย
เขียนตรง
นี่ค่ะ เบคอนเดี๋ยวเอาไปผสมปนเปกันเองโอเค
มันดูสนุกเนาะ
สนุกเหมือนช้อปปิ้งเลยอ่ะ <laughs> จริงๆแล้วนอกเหนือจากนี้ก็ยังมีพวกอย่างนี้ด้วยนี่
คืออะไรอ่ะ
ไส้กรอกใดๆ เอาล่ะเราจะมาทำมาม่าของเรากันดีกว่า เราจะมาลองกันทั้งหมดกี่อันเนี่ย1 2 3 4 5 อันซึ่งอันเนี้ยจริงๆอ่ะที่เป็นถ้วยพวกเนี้ยเดี๋ยวจะไปทำ station นู้นกันส่วนตรงเนี้ยที่เป็นถาดจะเป็น station ที่แบบเครื่องดูไฮโซนิดนึงนะคะเทเลยอันนี้นะคะเป็นบะหมี่ญี่ปุ่นนะคะเป็นแบบรสมิโซะหน้าปกมันดูน่ากินมากๆก็คือเป็นทาสการตลาดแล้วหนึ่งนะคะเพราะว่าสุดท้ายแล้วข้างในอ่ะไม่ได้มีข้าวโพดหรืออะไรให้ฉันหรอกขั้นตอนการปรุงความอร่อยใส่บะหมี่ท็อปปิ้งอ๋อใส่บะหมี่กับท็อปปิ้งก่อนโอเค
ไหม
นี่นะคะท็อปปิ้งที่เราจะใส่สำหรับถ้วยนี้ของเรานะคะ ใส่ผักหนึ่งกำเล็กๆใส่น้องปลาเข้าไป แน่เต้าหู้แผ่นปลานะคะขอเบคอนด้วยละกันอ่ะ
นี่ไป
แต่เดิมโอเค
ค่ะตั้งเลย
สแกนบาร์โค้ดแล้วเราก็จะตั้งแล้วไงต่อคะ
กดสตาร์ทเลยค่ะ
Start cooking
ก็ร้อย
ไฮโซนะเนี่ย
จากที่ดูเนี่ยอันเนี้ยมันก็เป็นเหมือนฟอยล์ป่ะมันทำให้เหมือนเป็นหม้อพูดง่ายๆเหมือนเป็นชามกับหม้อด้วยในตัวคราวนี้น้ำที่ออกมาก็เป็นน้ำที่ไม่ได้แบบ
ไม่ได้ร้อน
ร้อนจัดนะ
นี่น้ำกำลังเริ่มเดือดเริ่มมีจุดที่ปุดๆออกมา แล้วก็จะมีเวลา cooking time ให้เรานะคะ2 นาทีครึ่งก็จะเสร็จแล้ว ทุกคนคะกว่าจะได้กินนะคะ ก็คือมีความนานมากกว่าจะได้กิน แล้วก็หัวฟูไปหมดแล้วก็คือเส้นอืดหมดแล้วเพราะเราทำหลายอย่างเกิน จริงๆเราควรจะต้องเหมือนแบบดูแลของใครของมันเนาะมันถึงจะได้กินในระยะเวลาที่แบบอาจจะยังไม่อืดอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ดูน่ากินอยู่นะ ถ้าไม่นับความที่มันรอนานแล้วมันอืดแล้วอะนะแต่คือเราเป็นคนชอบกินเส้นอืดๆอยู่แล้วเพราะฉะนั้นไม่มีปัญหานะคะแต่ขออันนี้ก่อนละกันเพราะอันนี้เป็นอันที่เราอยากกินมากด้วยหน้าตาที่มันน่ากินแต่เสียดายว่าน้องนางไม่มีข้าวโพดหรืออะไรตามหน้าปกให้เราเลยเสียใจมาก แต่ว่าชีสยืดก็คือให้อภัยนี่อันแรกนะคะ ที่เราจะมาชิมกันขออนุญาตชิมตัวที่มันเป็น น้องญี่ปุ่นมิโซะนะคะนี้1 2 3
กินด้วย
อุ้ยอันนี้อร่อยมากแล้วเส้นก็คือหนึบมากอุ้ย
จริงเปล่า
จริงๆอันเนี้ยเดี๋ยวจะซื้อตุนไว้บ้านเฮ้ยอันนี้อร่อยมากเลยทุกคน คือเราเป็นคนชอบกินแบบอารมณ์มาม่าหมูสับอะอารมณ์มาม่าเด็กอะเราอะเป็นคนชอบกินแนวประมาณนั้นรู้สึกว่าอันเนี้ยกินง่ายแล้วก็รสชาติกำลังกลมกล่อมกำลังดีมีความเค็มแบบพอดีพอดีไม่ได้มีรสอะไรที่มันจัดจ้านจนเกินไปแล้วก็ด้วยความที่เราอะเติมท็อปปิ้งเป็นชีสแล้วก็เป็นไข่มันก็เลยยิ่งแบบเข้ากันมากๆอร่อยปะ
อืม อร่อยเลย
อร่อยเนาะอันนี้อร่อยเลยอะ
feel ญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะ
ใช่
อันนี้มันคือญี่ปุ่นปะ
นี่อันแรกก็คือชนะแล้วนะ
เชื่อว่าอย่างหนึ่งคือเขาก็ต้องคัดมาประมาณนึงแล้วนะ
เป็นอันที่ขึ้นชื่อ
มันถูกปากคนไทยหรือขึ้นชื่อดังทั่วโลกอะไรเงี้ย
ต่อไปเราจะมาลองน้องคนนี้ของพี่โจ๊กดีกว่าเปรี้ยวเผ็ดน้องกวนอูมาดูเส้นนะคะนี่อันนี้ก็เป็นเส้นใสๆเหมือนกันนะเป็นวุ้นเส้นเหมือนกันนะคล้ายๆกับตัวน้องหม่าล่านู้นอู้ อันนี้ขอชิมแบบไม่ต้องเยอะมากเพราะดูท่าทางน่าจะเผ็ดน่าดูอ่ะ
สีน่าจะน่ากลัว
ท็อปปิ้งที่เราเลือกมาก็คือ ชีสฉันชอบความเลือกท็อปปิ้งเป็นชีสได้เนี่ยแหละมันสะใจคนรักชีสแบบฉันชิม มันเหมือนมีกลิ่นหม่าล่านิดนึงอ่ะ
ใช่ใช่น่าจะประมาณนั้น
มันน่าจะเป็นหม่าล่าด้วยถามว่าเผ็ดไหมไม่มากค่ะกำลังโอเคเป็นเผ็ดที่ยังพอรับได้แต่ว่าไม่แน่ใจเหมือนกันว่าถ้ากินทั้งถ้วยอ่ะอาจจะเผ็ดมากก็ได้นะเพราะว่านี่มันเพิ่งกินไปแค่คำเดียวเอง
แต่สีมันดูน่ากลัวมากเลยเนาะ
มันไม่เผ็ดขนาดนั้นอุ้ยอันนี้โอเคเลยค่ะอร่อยเลยอะ
อืม
ปกติเป็นคนไม่ค่อยกินหม่าล่าแต่ว่าอันนี้เป็นหม่าล่าที่รับได้
มันออกเผ็ดกึ่งหวานมากกว่าเนาะนิดนึง
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดแบบชอบแบบไม่มากก็อาจจะชอบแบบนี้แต่ถ้าเป็นสายหม่าล่าแบบสุดๆไปเลยอาจจะไม่ได้ชอบแบบนี้เท่าไหร่อ่ะ
ก็ถือว่ากำลังกินอร่อย
ต่อไปมาลองน้องพิซซ่าดีกว่าอันนี้นะคะสุดท้ายแล้วน้องพิซซ่าเนี่ยได้กลายเป็นอะไรก็ไม่รู้แล้วแบบนี้นะเส้นดูเป็นเส้นแบบไอ้นี่โซบะคล้ายๆเส้นโซบะนะคะอัน
ใช่ใช่
นี้ท็อปปิ้งที่เราเติมคือปูอัดชีสแล้วก็ไข่กุ้งแล้วก็ไข่ออนเซ็น อันนี้ไม่ค่อยมีรสชาติ มันมีความเส้นผักอะก็จะมีความแบบ รู้สึกผักๆนิดนึงแล้วก็น้ำซุปก็จะมีความแบบหวานๆหน่อยๆ อาจจะเป็นเส้นที่เราไม่ชอบที่สุด เส้น
พิซซ่าข้างบนอ่ะมันเหมือนเวลาเราไปกินสมมตินะโซบะเทมปุระและเทมปุระมันแบบว่ามันอยู่ในน้ำมันนานๆมันจะละลายความรู้สึกอะคล้ายๆอย่างนั้น
เอ้ยเรามีความรู้นี่อ๋อแสดงว่าอีพิซซ่านั้นมันก็คือแทนที่เทมปุระนั่นเอง
จริงๆจริงๆเวลามันแช่นานๆอ่ะ
แต่ถามว่าชอบขนาดนั้นไหมอันนี้เฉยๆสำหรับเรานะเราเฉยๆไม่ได้ชอบขนาดนั้น
ก็ถือว่าโอเคจริงๆแล้วอร่อยอยู่
ถือว่าใช้ได้ ต่อไปเกาหลีบ้างดีกว่าอ่ะน้องต๊อกบกกีที่ได้มาลายหายสิ้นไปแล้วนี่เป็นต๊อกบกกีชีสนะคะที่ไม่ค่อยเห็นความชีสเท่าไหร่แล้วเราดันไม่ได้เติมท็อปปิ้งชีสลงไปในนี้เพราะเห็นว่ามันเป็นชีสอยู่แล้วเว้ยก็เลยไม่ได้เติมเราเติมท็อปปิ้งไปแค่น้องเบคอน ไม่ได้เลยอ่ะ
มันไม่ชีสแบบนั้นอ่ะมันชีสเหมือนชีสผงๆแต่ว่าความคำว่าชีสอ่ะคนมันจะคาดหวังว่ามันจะต้องเค็มแต่เนี้ยมันจะหวาน
เสียใจ อันนี้เสียใจนิดนึงเพราะว่าเส้นต๊อกก็คือแบบเล็กๆหน่อยแล้วก็แอบคาดหวังว่าจะเป็นต๊อกที่แบบเอ๊ะสอดไส้ชีสหรือเปล่าแต่ว่าไม่เป็นต๊อกแบบแป้งเฉยๆเลย
มาถึงอันสุดท้ายบ้างยิ่งใหญ่มากเลยนะเนี่ย295 บาท
อันนี้ต้องให้พี่โจ๊กลองนะคะเพราะว่าเป็นเนื้อวัวทางเราไม่กินนะคะ
มาลองก่อนอันนี้เส้นน่ะมันจะดูใสๆดูเป็นแบบคล้ายๆวุ้นเส้นที่ใหญ่ขึ้นมานิดนึงกลิ่นก็อย่างนั้นแหละหม่าล่าแล้วก็มันเป็นซอสเนื้อนะรสเนื้อมันก็เลยจะมีกลิ่นแบบสาบๆแบบเนื้อนิดนึง เหมือนซุปเนื้อของแบบจีนๆเนี่ยกลิ่นเครื่องเทศเยอะๆมันเป็นอย่างนั้นเลยความแสบลิ้นก็ไม่มากดีไม่ดีอันเนี้ยกวนอูอ่ะแสบลิ้นกว่าอีก
หม้อไฟ จริงเหรอ
คือรู้สึกว่าเป็นหม่าล่าที่ไม่ได้ถึงกับแบบว่าเผ็ดจนกินไม่ได้
มาสรุปกันดีกว่าอันนี้ก็คือเป็นความเห็นของเราสองคนเนาะพี่โจ๊กชอบอันไหนที่สุดในบรรดา5ที่เราเลือกมาลองชิมในวันนี้
จริงๆก็รู้สึกว่าอาจจะเป็นกวนอู
ของเราชอบอันนี้น้องญี่ปุ่นอันนี้อร่อยมากแบบรู้สึกว่าต้องกลับเข้าไปซื้อตุนไว้ที่บ้านจริงๆอ่ะ
แต่ถ้าเอาจริงๆเลยถ้าถามความในใจส่วนตัวรู้สึกชอบพอๆกัน4อันยกเว้นต๊อกบกกีรู้สึกว่าไม่ค่อยอร่อยเอางี้แล้วกันก็คือสรุปง่ายๆก็คือถ้าใครได้มาที่นี่นะอยู่ในมอชั้นใต้ดินเนี่ยเราก็จะได้เจอกับอาณาจักรบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปหรือถ้าเรียกกันง่ายๆอาณาจักรมาม่ามันก็มีหลากหลายชาติเลยก็
ใช่
ลองมาชิมกันได้อย่างหนึ่งที่มัน enjoy นะถ้าเราแบบว่าไม่ได้แบบหิวจัดๆแล้วแบบว่ามาถึงอยากจะกินทันทีอ่ะมันก็คือได้ความแบบได้ปรุงได้ใส่ท็อปปิ้งมันสนุกตรงนั้นนะเอาจริงๆก็ลองมาดูแล้วกัน
หยิบจับ <laughs> ใช่ เอาล่ะเอาเป็นว่าถ้าเกิดชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe นะคะคราวหน้าอยากจะให้พวกเราสองคนพาไปเที่ยวที่ไหนอีกก็บอกกันได้เลยมีอะไรสนุกๆอยากให้เราทำก็ไปได้เลยทุกสิ่งอย่างนะคะเจอกันใหม่คราวหน้าค่ะทุกคนกับสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย